เดี๋ยวแม่บ้านจะมาเปิดให้ดูนะคะว่าแม่บ้านออนไลน์ที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทั้งหมดนะคะที่อยู่ในกระเป๋าแม่บ้านนะคะ อันนี้เครื่องดูดฝุ่นค่ะ ราคาประมาณ 900 บาทสั่งในแอปทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นถังนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้พับได้ อันนี้ก็เป็นไม้ถูพื้นนะคะ ที่สามารถถอดประกอบได้ค่ะ หาซื้อได้ในแอปทั่วไปนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ เป็นถังปั่นนะคะ อันนี้อยู่ประมาณ 150 บาท
รวมทั้งเซ็ตเลย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ ไม้เช็ดกระจกรีดกระจกนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่บริษัทแจกมาให้นะคะ สีต่างๆ เดี๋ยววันอบรมเนี่ยทางบริษัทจะแนะนำให้นะคะ แล้วก็มีน้ำยาต่างๆค่ะ ที่เราสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วๆไปค่ะแนะนำนะคะไม่ต้องแพ็คเยอะเพราะว่ามันจะหนักเกินไป เทใส่ขวดเล็กๆมาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันนี้แปรงขัดสำหรับซอกๆค่ะ แล้วก็อันนี้เก็บเส้นผมเก็บฝุ่นเล็กๆอะค่ะ อันนี้ก็บริษัทให้มานะคะ อันนี้แปรงขัดโถ อันนี้ถุงขยะค่ะสำหรับบางบ้านไม่ได้มีถุงขยะเลยค่ะ ถ้าประหยัดก็ประมาณไม่เกิน 1,000 บาทอะค่ะ เครื่องดูดฝุ่นก็ใช้เครื่องเล็กๆก่อนก็ได้ค่ะ เคล็ดลับในการทำงานเหรอคะ ใส่ใจในการทำงานนะคะ แล้วก็ทำเวลาให้กับลูกค้าหน่อย เพราะว่าบางทีลูกค้าจองมาเวลาสั้นๆ เราก็ต้องวางแผนในการทำงาน เพื่อที่จะให้งานมันเสร็จทันเวลาที่ลูกค้าจองมานะคะ ถามว่าเหนื่อยไหมไม่ก็เหนื่อยค่ะ แต่ว่าก็แบบพอทำงานเสร็จมันก็หายเหนื่อยค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบอยู่กับเขาตลอดเวลา เงินที่นี่อะค่ะจ่ายตรงมากค่ะ ตรงเป๊ะทุกสัปดาห์เลยค่ะ เงินที่นี่ไม่เคยจ่ายช้าเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋านะคะที่แม่บ้านใช้อยู่ทุกวันนะคะ หาซื้อได้แอปออนไลน์ทั่วไปนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 300 ถึง 400 บาทค่ะ คุ้มมากเลยค่ะ อันเนี้ยเวลาเก็บอุปกรณ์นะคะ ก็จะใส่ถังปั่นค่ะ สำหรับแม่บ้านมือใหม่นะคะ ต้องกังวลเรื่องการพกพาอุปกรณ์นะคะ เลือกซื้อกระเป๋าใบใหญ่ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่กระทัดรัดในการเดินทางนะคะ เหมาะสมกับการเดินทางของเราอะค่ะ แค่นี้คุณก็สามารถเป็นแม่บ้านออนไลน์ได้แล้วค่ะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันที่บริษัทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ